สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับสำหรับภาพ SET Index เมื่อวานก็ถือว่า ค่อนข้างจะอ่อนแรงมากนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มี candlestick เหมือนจะกลับตัวนะครับ คือเป็นหางด้านล่างแล้วโอเคปิดแบบ doji นะครับมันก็มีโอกาสจะกลับตัวนะครับ ในกราฟระยะสั้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยนะครับ key สำคัญที่เรามองไว้เนี่ยก็คือประมาณ 1319 นะครับ 1319 ว่ามันเป็นเส้น downtrend นะครับ ถ้าเกิด มีการเบรกเส้นตัวของ downtrend ขึ้นมาเนี่ย มันน่าจะมีจังหวะแบบ rebound ขึ้นมาได้บ้างนะครับ คือถึงแม้ว่าเราจะมองว่ามันจะเป็นการ rebound แบบสั้นๆนะครับ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะสั้นขนาดนี้นะครับ ตอนแรกเราก็มองว่าโอเคเบรกขึ้นไปเนี่ยอาจจะไปสักประมาณ 1326 นะครับ แต่ขึ้นไปแค่ประมาณ 1323 เนี่ยก็ไม่ไหวละนะครับ แล้วก็ลงมาปิด low อีกนะครับ ก็ ภาพใหญ่ก็ยังถือว่าโมเมนตัมของ SET Index เนี่ยค่อนข้างจะอ่อนแรงมากนะครับ ดังนั้นโดยรวมเนี่ยเราก็คิดว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปก่อนมากกว่านะครับ ในภาพรายวันที่เราเคยคุยกันไปแล้วนะครับว่า ตอนนี้จริงๆมันอยู่ที่กรอบล่างของ Downtrend Channel นะครับ แต่ประเด็นคือถ้าเกิดมันแบบ rebound จากกรอบล่างของ Downtrend Channel เนี่ยมันจะเป็นการ rebound ขึ้น แต่ก็อาจจะยังไม่ได้จบนะครับ เราคิดว่าเราอยากเห็นการแบบ panic ลงมาปิด gap ก่อนเลยมากกว่านะครับสำหรับ gap ด้านล่างเนี่ยมันจะมีแนวแรกนะครับประมาณ 1295 นะครับแล้ว gap หลักเนี่ยแถวประมาณ 1270 นะครับ มาที่ภาพของ SET50 Index Future กันนะครับ Future เนี่ยเมื่อวานนี้เราก็ให้เปิด long นะครับในช่วงเช้าแถวประมาณ 810 นะครับประมาณ 810 เนี่ยเป็นจังหวะในการเปิด long นะครับแต่มาในช่วงบ่ายเนี่ยเราก็เริ่มเห็นท่าที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเบรกแล้วมันก็ไม่ได้มีแรงซื้อขึ้นไปนะครับทำให้ในช่วงบ่ายเนี่ยเราก็เลยคิดว่างั้นออกมาดูก่อนดีกว่านะครับก็เลยทำให้ช่วงบ่ายเนี่ยเราออกมาได้ประมาณสัก 811 นะครับก็แถวกำไรประมาณ 1 จุดจริงก็ถือว่าเท่าทุนแหละนะครับก็เลยแนะนำว่า future เนี่ยให้ wait and see ก่อนนะครับแต่โดยรวมเนี่ยผมคิดว่าถ้า future ลงไปเนี่ย มันก็คงเป็นจังหวะในการเล่นลักษณะของการแบบค่อยๆทยอย long กลับคืนมานะครับ มาที่ตัวของราคาทองคำนะครับสำหรับตัวของทองคำก็ปรับตัว ลดลงนะครับมีการปรับตัวลดลงมานะครับเพราะว่า candlestick ของวันก่อนหน้าเนี่ยที่มีการFOMC เนี่ยนะครับมันก็มีเป็น candle เชิงลบดังนั้นราคาทองคำก็เลยพักตัวลงมานะครับ key สำคัญก็คือ dollar index แหละนะครับที่มันแข็งค่านะครับก็เลยกดให้ตัวของทองคำลงมานะครับแม้ว่าภาพระยะสั้นเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้ชอบตัวของทองคำเท่าไหร่นะครับแต่ว่าระยะยาวเนี่ยหรือเราถ้ามองในมุมมองของ asset allocation เนี่ยนะครับยังไงทองคำเนี่ยก็เป็นสินทรัพย์หนึ่งนะครับที่ควรจะมีไว้ในพอร์ตนะครับแล้วก็เรากำลังจะออกตัวของDR ของตัว Gold นะครับซึ่งผมมองว่าก็เหมาะกับคนที่ ไม่ได้ชอบ product ของทองคำที่มันมี leverage นะครับเช่นสมมุติ ในประเทศไทยเนี่ยเรามีพวก Gold Future แหละนะครับแต่มันมี leverage อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดคนที่แบบไม่ได้ชอบ ทองที่มันมี leverage นะครับก็พวก DR เนี่ยผมว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีเลยนะครับเพราะว่าเวลาสมมุติเราซื้อ Gold DR เนี่ยมันก็ switching อะไรง่ายนะครับสมมุติเราบอกว่าช่วงนี้หุ้นน่าจะดีกว่าทองละเราก็ขาย Gold DR ออกนะครับเงินก็อยู่ในบัญชีหุ้นแล้วก็เอาวนมาซื้อหุ้นได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีสำหรับตัว Gold DR นะครับ มาที่ตัวของราคาน้ำมันนะครับสำหรับน้ำมันก็คล้ายๆเดิมนะครับก็คือปรับตัวขึ้นไปแต่ไม่ผ่านตัวเส้น ค่าเฉลี่ย200วันนะครับแนวโน้มมันก็ยังอยู่ในลักษณะของ sideway down อยู่ในภาพใหญ่นะครับส่วนเงินบาทนะครับก็ปรับตัวอ่อนค่าขึ้นมานะครับแนวต้านนะครับก็แถวประมาณ 36.9 37 เหมือนเดิมนะครับส่วนแนวรับย่อยเนี่ยประมาณ 36.3 สำหรับค่าเงินบาทนะครับส่วนยูโรดอลลาร์นะครับก็คงเห็นการปรับตัวลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราให้ดูไปแล้วว่าดอลลาร์เนี่ยมีการแข็งค่านะครับ key สำคัญก็คือว่า dollar index เนี่ยตัวของยูโรนะครับมันหลุดเส้น uptrend ลงมานะครับดังนั้นการที่มัน rebound ขึ้นไปเนี่ยมันก็เลยไปติดตรงนี้นะครับไปติดตรงเส้น downtrend uptrend ที่มันเคยหลุดลงมาเนี่ยเป็นแนวต้านนะครับดังนั้นภาพของยูโรดอลลาร์ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นลักษณะของการแบบ sideway ถึง sideway down นะครับส่วนค่าเงินเยนนะครับก็โดยรวมก็ยังถือว่าเป็นการอ่อนค่าอยู่นะครับเพราะว่ามันกลับมายืนเหนือเส้น 20 วันได้ครั้งหนึ่งนะครับ เรามาที่ภาพของ Sector Rotation ดีกว่านะครับสำหรับภาพ Sector ผม เปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับตัวของภาพ Sector Rotation นะครับก็กลุ่ม Packaging นะครับอาจจะเริ่มลงมาใกล้ๆจะหลุดจากโซนของ Leading นะครับถ้าหลุดลงมาก็อาจจะเห็นการพักระยะสั้นๆลงมานะครับแต่ว่าเวลามันพักลงมาเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเราก็ต้องดูดีๆนิดนึงนะครับคือบางครั้งเนี่ย มันอาจจะไม่ได้วนตามเข็มนาฬิกาอย่างเดียวก็ได้นะครับบางครั้งมันอาจจะหลุดลงมาแล้วดึงกลับขึ้นไปก็ได้อย่างตัวของอิเล็กทรอนิกส์ในช่วงก่อนหน้าเนี่ยนะครับมันมีการแบบหลุดลงมา weakening แล้วมันก็ดึงกลับไปในโซนของ leading ได้นะครับก็ถ้าหลุดลงมาก็อาจจะต้องไปดูกราฟตัวหุ้นทีประกอบว่าตัว SCGP เนี่ยมันหลุดแนวรับหรือเปล่านะครับถ้ายังไม่หลุดก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับ มาที่หุ้นแนะนำดีกว่านะครับสำหรับหุ้นแนะนำวันนี้ก็เราหลักๆก็ เน้นคล้ายๆเดิมนะครับก็ พยายามดูตัวที่ถ้าเกิดทำ new low เนี่ยอย่างน้อยต้องมี divergence นะครับหรือถ้าปลอดภัยกว่านั้นนะครับก็คือพยายามหาหุ้นที่ไม่ได้ทำ low ตามตลาดนะครับสำหรับตัวแรกก็เป็นตัวของ HMPRO นะครับเพราะว่า HMPRO เนี่ยเป็น หุ้นที่เราก็ไม่ได้หยิบมาแนะนำนานเหมือนกันนะครับเพราะว่าล่าสุดมันมีการหลุด low ลงมาแถวช่วงประมาณเมษานะครับเนี่ยหลุด low ลงมานะครับ แต่ HMPRO เนี่ยตอนนี้มันก็เริ่มมีโอกาสจะเกิดลักษณะของ bullish divergence ขึ้นมาแล้วนะครับผมพาย้อนไปดูนะครับว่าช่วงก่อนหน้าเนี่ยเวลาเกิดลักษณะของ bullish divergence เนี่ยก็ทำให้ HMPRO เนี่ยมีจังหวะเกิดรอบ rebound เหมือนกันนะครับนี่ให้ดู 2 รอบก่อนหน้าที่มีการทำ bullish divergence นะครับดังนั้นแถวประมาณ 9 บาทต้นๆเนี่ยนะครับก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 8.9 นะครับเป้าหมายคือ 9.5 แล้วก็ 9.65 นะครับ ตัวถัดมาเป็นตัวของ CPF นะครับสำหรับ CPF เนี่ยถือว่าโมเมนตัมในภาพใหญ่เนี่ยมันดีมากนะครับแต่ก่อนหน้านี้ตอนนี้มันขึ้นไปแรงๆเนี่ยไปแถวประมาณ 23 นะครับเราก็คิดว่ามันก็ overshoot เกินไปนะครับคือมันขึ้นไปจน RSI มัน overbought มากเนี่ยแล้วมันชนแนวต้านที่ 23เนี่ยเราก็เลยแนะนำว่าให้รอดูก่อนนะครับแต่ตอนนี้จังหวะของราคาเนี่ยมันก็มีลักษณะของการ pull back ลงมาแล้วนะครับคือย่อลงมาเนี่ย ทำให้ RSI เนี่ยออกจากเขต overbought แล้วนะครับคือถึงแม้ตอนนี้อาจจะดูว่ามันหลุดเส้น 20 วันลงมาหรือเปล่านะครับแต่ถ้าดู slope เนี่ยจะเห็นว่า slope ของมันเนี่ยยังเป็นฝั่งบวกนะครับคือถ้า slope ยังเป็นฝั่งบวกเนี่ยเวลาหลุดลงมาเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ error นะครับเราก็เลยคิดว่าที่ย่อมาเนี่ยซื้อได้นะครับสำหรับ CPF แนวรับก็คือ 22.1 stop loss ถ้าต่ำกว่า 21.8 นะครับเป้าหมายคือ 22.8 แล้วก็ 23.3 สำหรับตัวของ CPF นะครับ ถัดมาก็มาที่ตัวของ EGCO นะครับ EGCO ก็เป็นลักษณะของ bullish divergence เช่นเดียวกันนะครับราคาลงมาทำ lower low นะครับแต่ indicator ไม่ได้ทำ lower low แล้วนะครับแล้วก็ตอนวันที่ 11 เนี่ย candlestick เป็น bullish engulfing นะครับทำให้เราคิดว่า EGCO เนี่ยมีโอกาสจะฟื้นตัวกลับนะครับแนวรับ 102.5 stop loss ถ้าต่ำกว่า 105 บาท 100.5 นะครับเป้าหมายคือ 106 แล้วก็ 108.5 สำหรับตัวของ EGCO นะครับ โอเคถัดมานะครับมาดูหุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับตัวแรกสำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยเนี่ยที่เราเลือกมาคือ STPI นะครับ STPI ช่วงหลังก็อาจจะเลือกมาบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่า pattern เนี่ยมันค่อนข้างจะสวยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราเลือกเนี่ยมันคือ form and descending นะครับเราคาดหวังการ break out นะครับซึ่งก็เบรกไปแล้วนะครับแล้วก็มีจังหวะย่อลงมานะครับแต่จะเห็นว่าจังหวะที่มันย่อลงมาเนี่ยมันยืนเหนือแนว break out ได้มันก็เลยเป็นลักษณะของการ pull back เพื่อขึ้นต่อนั่นเองสำหรับตัว STPI นะครับคนที่มีอยู่แล้วก็ถือต่อนะครับถ้ายังไม่มีก็เก็งกำไรแถวนี้ได้แนวรับคือ 3.34 stop loss ถ้าต่ำกว่า 3.24 เป้าหมายคือ 3.5 แล้วก็ 3.6 สำหรับ STPI นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ BIS นะครับสำหรับ BIS ก็ ราคาเนี่ยก็ฟื้นมาจากโซนต่ำนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นขาลงมานานเหมือนกันตั้งแต่ปี 2023 นะครับแล้วราคาเนี่ยเริ่มยืนได้ที่โลเดิมนะครับสังเกตเนี่ยปกติเนี่ยหุ้นมันต้องยืนได้ที่โลเดิมก่อนนะครับถึงจะเริ่มฟื้น ยืนได้ที่ low เดิมมี divergence ในภาพใหญ่นะครับราคาก็เริ่มฟื้นนะครับเวลาเริ่มฟื้นเสร็จปุ๊บสมมุติเราไม่ทันรอบแรกเนี่ยรอบที่2ที่เราจะเล่นก็คือเราต้องรอดูการย่อลงมาถ้าย่อลงมาแล้วยก low เนี่ยแถวเส้น20วันยืนได้เนี่ยนะครับเราจะมองว่ามันเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับ ตัวนี้อาจจะให้ดูตัวของ MACD ประกอบด้วยนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่มันย่อแล้วมันไม่ต่ำกว่าเส้น20นะครับตัวของ MACD เนี่ยมันใกล้จะตัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าตัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วย confirm สัญญาณบวกนะครับแนวรับ 3.68 Stop Loss ได้ต่ำกว่า 3.52 นะครับเป้าหมายคือ 3.9 แล้วก็ 4.06 สำหรับ BIS นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวนี้นะครับคือตัวของ TNP นะครับตัวของธนพิริยะนะครับก็แนวโน้มหลักนะครับเราก็ยังคิดว่าเป็น sideway up อยู่แหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรา ดูภาพใหญ่เนี่ยเราลากเส้น up trend ขึ้นมาเนี่ย ครับ แป๊บนึงครับ คร่าวๆแล้วกันนะครับ ลาก up trend ขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่ามันก็มีเส้น up trend เนี่ยอยู่ประมาณ 3.48 นะครับหรือถ้าซูมเข้าไปหน่อยเนี่ยเราจะเห็นว่า gap เนี่ยมันก็อยู่แถวนี้เหมือนกันนะครับประมาณช่วง 3.46 นะครับดังนั้นถอยลงมาเนี่ยก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับถ้าเกิดถอยลงมาแล้วปิด gap ยืนได้เนี่ยหรือยืนเส้น up trend ได้เนี่ยมันก็เป็นการย่อเพื่อขึ้นต่ออยู่นะครับเป้าหมายคือ 3.64 แล้วก็ 3.74 Stop Loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 3.4 สำหรับตัวของ TNP นะครับนี่ก็เป็นหุ้นแนะนำทั้งหมดในวันนี้นะครับก็เน้นย้ำคล้ายๆเดิมนะครับว่าหุ้นที่หลุดโลก็หลีกเลี่ยงไปนะครับหุ้นที่ ย่อลงมาแต่ยังเป็น up trend อยู่พวกนี้ก็เล่นได้นะครับส่วนตัวที่แบบเกิดลักษณะของ bullish divergence เนี่ยพวกนี้ก็พอเล่นได้เหมือนกันนะครับแต่คำแนะนำของเราเนี่ยปกติพวกหุ้นแนะนำในกราฟในรายวันเนี่ยปกติมันจะเป็นลักษณะของการเล่นสั้นนะครับส่วนหุ้นตัวไหนที่มันน่าสนใจในระยะ กลางเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องไปย้อนดูเมื่อวานนี้นะครับที่ผมพูดในรายการ Chart Perspective ที่เอาเครื่องมืออื่นเนี่ยเข้ามาช่วยดูนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับซึ่งไอ้ประเด็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไป present อีกทีในวัน อาทิตย์นี้นะครับที่ งาน Center City นะครับก็เป็น mini stage นะครับช่วงประมาณวันอาทิตย์นะครับช่วง 5 โมงถึง 5 โมง 40นะครับใครว่างก็ ไปติดตามกันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาที่ตัวของคำถามนะครับสำหรับคำถามตัวแรกนะครับมาที่ตัวของSCGP นะครับสำหรับ SCGP เนี่ย ก็อย่างที่เราคุยเมื่อกี้นะครับว่าตัวของ sector ของ Sector ของ Packaging นะครับ sector ของ Packaging เนี่ยตอนนี้มันจ่อๆมาที่ weakening นะครับดังนั้น SCGP เนี่ยเราก็ต้องดูละเอียดมากขึ้นนะครับว่าราคาเนี่ยต้องไม่หลุดต่ำกว่าช่วง 33 นะครับถ้าหลุดต่ำกว่านี้ต้องออกก่อนนะครับแต่ที่ยังไม่หลุดเนี่ยยังโอเคนะครับมันก็จะเป็นการแกว่งสะสมกำลังในกรอบ 33 ถึงประมาณ 35 เนี่ยเพื่อรอเส้น 20 ตัดเส้น 200 เหมือนเดิมสำหรับ SCGP นะครับก็ตอนนี้รอลุ้นแนวรับไปก่อนนะครับอย่าให้มันหลุดนะครับเพื่อจะรอจังหวะให้มีสัญญาณบวกขึ้นมานะครับ มาที่ตัวของ AKR นะครับสำหรับ AKR ผมว่าผมก็ให้ภาพแค่ sideway แหละนะครับปกติถ้าเกิดเห็นหุ้นแบบเปิด gap มาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะมอง sideway ก่อนเพราะว่ามันต้องอาศัยเวลาการทำฐานนะครับแนวต้านค่อนข้างชัดเจนนะครับก็แถวเส้น 200 วัน 0.89 0.9 นะครับส่วนแนวรับ 0.5 0.83 0.8 นะครับสำหรับ AKR กราฟเป็น sideway ส่วน MBK นะครับเราก็ คิดว่ามันหลุดเส้น 200 วันลงมาแล้วนะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวของ Up Trend เนี่ยก็หลุดเหมือนกันนะครับดังนั้นตัว MBK เนี่ยสัญญาณก็น่าจะเป็นเชิงลบนะครับก็อาจจะต้อง stop loss ออกก่อนมากกว่านะครับ ถัดมาเป็นตัวของ BYD Com 80 นะครับตัวนี้มันเป็นลักษณะของ Sideway up นะครับมันเป็นลักษณะของ Sideway up เราก็พยายามให้เล่นตอนที่มันมีจังหวะของการย่อตัวมากกว่านะครับคือมองภาพตรงนี้เราก็เห็นเลยว่ามันก็ up trend channel แหละแต่ตรงนี้ 1.08 เนี่ยมันกึ่งมาทางกรอบบนนิดนึงนะครับเราก็ต้องรอให้มันลงมา 1 ต้นๆนะครับถึงจะซื้อได้ส่วนแนวต้านเนี่ยประมาณ 1.15 สำหรับตัวของ BYD Com 80 นะครับ โอเคนะครับ บ้านปูกับ JMT นะครับ เมื่อวานเราคุยไปว่าเป็นหุ้นที่แบบระยะกลางนะครับก็สมมุติเราซื้อไปแล้วถ้าสะสมไม้2ควรรับแถวไหนเนี่ยปกติไม้2เนี่ยเวลาเราพูดถึงภาพระยะกลางเนี่ยเราจะไม่ได้กำหนดจุดซื้อตั้งแต่แรกนะครับเราต้องแบบรอดูสถานการณ์จริงๆว่าถ้าเกิดมันแบบมันลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีสัญญาณเมื่อไหร่นะครับดังนั้นเวลาเรามองภาพระยะกลางเนี่ยเราจะไม่สามารถให้พวกแนวรับแนวต้านเนี่ยนำไปได้มากนะครับเวลาเล่นภาพระยะกลางเนี่ยพยายามดูแบบพวกสัญญาณมากกว่าว่าสมมุติถ้ามันมีสัญญาณบวกเข้ามาตอนนี้มันสมมุติมันลงมาแล้วมันมีสัญญาณบวกเข้ามาเนี่ยเราถึงจะค่อยใช้ซื้อเพิ่มนะครับพวกหลักการของพวกแนวรับแนวต้านเนี่ยปกติเราใช้กับภาพระยะสั้นมากกว่านะครับคือพยายามมองอย่างนี้นะครับว่า เทคนิคเนี่ยมันมีสิ่ง2อย่างที่สำคัญนะครับแนวโน้มกับแนวรับแนวต้านนะครับยิ่งภาพสั้นเท่าไหร่เนี่ยนะครับแนวรับแนวต้านยิ่งสำคัญนะครับยิ่งภาพใหญ่เนี่ยแนวรับแนวต้านจะสำคัญน้อยพวกแนวโน้มเนี่ยจะสำคัญมากกว่านะครับ มาที่ตัวของ JCK นะครับสำหรับตัวของ JCK เนี่ยก็ sideway up แหละนะครับสังเกตว่า JCK เนี่ยย่อมาเมื่อไหร่นะครับเส้น 20 วันก็รับอยู่ตลอด ดังนั้นเวลาเล่นเนี่ยก็เล่นพยายามเล่นแถวเส้น 20 วัน แล้วใช้ low ล่าสุดเป็น stop loss ไปนะครับก็แนวรับ 0.41 นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 0.39 เป้าหมายนะครับก็เล่นเวลามันทำ high เป็นรอบๆ ก็ขายออกนะครับเกิน 0.48 0.5 ก็ขายออกเป็นรอบๆสำหรับตัวของ JCK นะครับ มาที่เอราวันนะเอราวันตอนนี้มันก็หลุด low ลงมาแต่ว่ามันก็มีโอกาสจะเกิดลักษณะของ bullish divergence นะครับดังนั้นถ้าจะเก็งกำไรก็เหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงมากกว่านะครับคืออย่างสมมุติถ้าผมดูเนี่ยเอราวันเนี่ยผมว่าผมอาจจะไม่ได้แนะนำในการรีบไปรับเท่าไหร่นะครับอย่างรอบที่แล้วเนี่ยมันตอนเกิด divergence รอบแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้ rebound แรงเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้มันเกิด divergence รอบ2เนี่ยเป็น double bullish divergence เนี่ยถึงจะเริ่ม rebound แรงนะครับดังนั้นผมเลยคิดว่าภาพตลาดก็ยังไม่ดีนะครับก็อาจจะรอรอบ 2 มากกว่าสำหรับตัวของเอราวันแล้วค่อยเล่นนะครับ มาที่ตัวของ ILM นะครับอันนี้กราฟแย่แน่นอนนะครับหลุด low ลงมาแล้ว candle เนี่ย ยาวๆอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องรีบซื้อเลยสำหรับ ILM นะครับ สำหรับตัวของ OSP ถามว่าจะเปลี่ยนแนวรับลงมาดีหรือเปล่านะครับ ผมว่า ไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรนะครับก็ใช้ตรงเส้น 20 วันแหละนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยเส้น 20 วันเนี่ยมันก็ทำหน้าที่เป็นแนวรับอยู่นะครับดังนั้นเราก็รับ 22.3 แหละโอเคแต่ถ้าหลุด 22 อะไรอย่างเงี้ยเราค่อยใช้เป็นจุด stop loss ไปสำหรับตัวของ OSP นะครับ มาที่ตัวของ EA นะครับ EA ก็ยังทำ new low อยู่นะครับสัญญาณการกลับตัวก็ยังกลับไม่ได้นะครับคิดว่า EA เนี่ยรอให้มันหลุดจากเขต oversold ก่อนค่อยเล่นนะครับให้นึกภาพตัวของ JMT ตอนนี้มันหลุดจากเขต oversold เนี่ยก็ถือว่าฟื้นได้ค่อนข้างแรงเลยนะครับดังนั้น EA รอนะครับ มาที่ตัวของ NEO นะครับ NEO ย่อมาเนี่ยสังเกตว่ามันคล้ายๆกับ CPF นะครับเพราะว่าหลุดเส้น 20 วันก็จริงนะครับคือ overbought หลุดเส้น 20 วันนะครับแต่ slope เนี่ยเป็นบวกดังนั้นเราเลยคิดว่ามันเป็นการย่อเพื่อขึ้นนะครับดังนั้นแถว 52เนี่ยรับได้นะครับแนวต้าน 58 โอเคแต่ถ้าเราผิดเนี่ยต่ำกว่า 48.5 เนี่ยก็จะเป็นจุด stop loss สำหรับตัวของ NEO นะครับส่วน Com7 นะครับ Com7 ก็มีจังหวะฟื้นตัวแต่ก็ยังไม่ฟื้นไม่ผ่านเส้น 20 วันนะครับดังนั้นก็ยังไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่สำหรับตัว Com7 นะครับแนวโน้มยังเป็น sideway down อยู่นะครับรอให้มันทำฐานให้ดีกว่านี้นิดนึงดีกว่าสำหรับตัวของ Com7 นะครับ มาที่ TU นะครับ TU ก็เป็นลักษณะของ sideway up นะครับก็เล่นตามกรอบได้ถ้าลงมาใกล้ๆ 15 นะครับก็เป็นจังหวะซื้อนะครับแต่ถ้าขึ้นไปด้านบนเนี่ยสมมุติขึ้นไปใกล้ๆแถวช่วง 16.2 เนี่ยก็จะเป็นจังหวะขายสำหรับ TU นะครับเล่นตามกรอบไปเลยนะครับ JMT นะครับ JMT เนี่ยผมคิดว่า ภาพระยะกลางเนี่ยน่าจะขึ้นต่อนะครับคือภาพระยะสั้นจุดที่เราให้ซื้อเนี่ยมันคือแท่งนี้เลยนะครับคือซื้อปุ๊บก็ rebound ขึ้นแบบแรงเลยนะครับถ้าเล่นสั้นเราคุยไปแล้วว่ามันต้องขายเส้น20แต่ถ้าเกิดใครจะเล่นกลางเล่นยาวเนี่ยก็ถือต่อไปก่อนนะครับเพราะว่าตัวของ JMT เนี่ยมันก็ออกจากเขต oversold ละนะครับก็มีโอกาสที่จะ ฟื้นตัวขึ้นไปนะครับ ส่วน Land and House นะครับ Land and House ก็ปรับตัวลงมาลึกนะครับจริงเรามองว่าแถว 6.4 เนี่ยมันก็น่าจะกลับตัวละนะครับแต่สุดท้ายยังลงมาต่อนะครับถ้ามีอยู่ผมว่าคิดว่าถือต่อมากกว่าสำหรับตัวของ Land and House นะครับเพราะว่าภาพโดยรวมก็ถือว่าลงมาค่อนข้างจะต่ำละนะครับ มาที่ตัวของ Calcom นะครับสำหรับตัวของ Calcom นะครับมันทิศทางเนี่ยมันเป็นเชิงบวกชัดเจนแหละนะครับเพราะมันทำ new high นะครับแต่มันก็มีสิ่งที่ต้องระวังก็คือ divergence นะครับเวลาเราเห็น new high หรือ divergence เนี่ยเราวางแผนยังไงนะครับเวลาเราวางแผน new high divergence ก็คือว่าถ้าไม่มีเนี่ย follow ตามไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมีเนี่ย trailing stop ไปนะครับใช้ high เดิมเนี่ยเป็นจุด trailing stop ถ้าไม่ต่ำกว่าก็ยังถือว่าไปต่อได้เพราะเราไม่รู้ divergence มันจะจบเมื่อไหร่นะครับดังนั้นใช้แถว 3.8 เนี่ยเป็น trailing stop ได้สำหรับคนที่มีอยู่แล้วนะครับคนที่ไม่มีไม่แนะนำในการแบบไปไล่ตามนะครับ ส่วน AOT นะครับแม้ว่า candle เมื่อวานเหมือนจะกลับตัวแต่ผมคิดว่ายังไม่น่าซื้อนะครับเพราะว่า AOT เนี่ยถ้าดูประวัติของมันเนี่ย มันไม่ค่อยเป็น V shape นะครับคือเวลามันถอยลงมาแรงๆเนี่ยมันต้องแบบตั้งฐานยกโลก่อนถึงจะเริ่มฟื้นกลับนะครับดังนั้นเราต้องรอการตั้งฐานก่อนมากกว่าสำหรับ AOT นะครับ เดี๋ยวขออีกประมาณ2ตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวของ Advance นะครับ Advance ตัวหนึ่งสำหรับ Advance นะครับ ทุน 206 นะครับชนหลายรอบแล้วไม่ผ่านขายก่อนดีไหมนะครับคือตัวนี้ Advance เนี่ยถ้ามองภาพระยะกลางที่ผมชอบนะครับแต่ถ้าเกิดเล่นสั้นๆเนี่ยรับ206มาอะไรเงี้ยนะครับชนแนวต้านไม่ผ่านก็อาจจะขายก่อนได้นะครับก็ต้องถามตัวเองแหละว่าเราเน้นเราตอนที่เราซื้อเนี่ยเราซื้อเพื่อเล่นสั้นหรือว่าเราเล่นยาวนะครับถ้าเกิดเล่นสั้นเนี่ยชนแนวต้านก็ขายออกก่อนได้นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย Jazz ละกันเพราะว่า Jazz เราก็ไม่ได้ดูมาสักพักนึงละนะครับ Jazz ตอนนี้ถือว่าโมเมนตัมเริ่มอ่อนแล้วนะครับเพราะว่า high เดิมเนี่ยไม่เบรกแล้วนะครับแล้วก็เส้น20วันเนี่ยเริ่มหลุดลงมานะครับมันจะต่างกับรอบที่แล้วสังเกตรอบที่แล้วตอนที่ย่อมาเส้น20เนี่ยไม่หลุดมันเลยย่อแล้วขึ้นต่อแต่ตอนนี้ high ไม่ทำ high ใหม่หลุดเส้น20วันดังนั้นมองเป็นภาพการพักตัวมากกว่านะครับโซนแนวรับคงแถวประมาณ3บาทสำหรับตัวของ Jazz นะครับสำหรับมุมมองเทคนิคนะครับวันนี้ก็น่าจะจบประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็รอพบกับนักวิเคราะห์พื้นฐานกันต่อนะครับสวัสดีครับ
หยวนต้าเปิดตัวงานสัมมนาหยวนต้า Mega Wealth เปิดโลกการลงทุนกับหุ้นทั่วเอเชียหยวนต้า We Know Asia สัมมนาใหญ่ประจำปีท่านจะได้ใกล้ชิดกับทีมนักวิเคราะห์จากหยวนต้า นำโดยคุณพาดลวรรณรัตน์รองกรรมการผู้จัดการหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์การลงทุน พร้อมทีมนักวิเคราะห์การลงทุนชุดใหญ่ที่มาร่วมเปิดเทรนด์กลยุทธ์การลงทุนตลอดปี 2567 ร่วมพูดคุยในประเด็น เปิดโลกทัศน์การลงทุนครึ่งปีหลัง 67 ส่องหุ้นเด่นทั้งไทยและต่างประเทศ ลงทุนต่างประเทศง่ายๆผ่าน DR และจัดพอร์ตลงทุนพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ มุมมองทางเทคนิคครอบคลุมทุก Asset Class Analyst Talk Trend อุตสาหกรรมไหนกำลังมาหุ้นเด่นเกาะกระแสโลก เนื้อหารวบรัดอัดแน่นกับกลยุทธ์การลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ได้ความรู้ครบจบในงานเดียว พร้อมเปิดบัญชีเพื่อลงทุนได้ทันทีในงาน และรับโปรโมชั่นพิเศษสุดปัง พบกันในวันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน 2567 เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ณ หอประชุมศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัยชั้น 7 ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนร่วมงานได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 20 มิถุนายน 2567 หยวนต้าเมกะเวลท์เปิดโลกการลงทุนกับหุ้นทั่วเอเชีย หยวนต้า We Know Asia